ในการวาดภาพงานศิลปะเนี่ยถ้าให้ศิลปินร่างได้เนี่ยก็จะง่ายขึ้นแต่กรณีภาพนี้ครับร่างไม่ได้ครับ
ใช่ คือต้องแม่นยำในภาพในหัวหรือว่าสัดส่วนต่างๆ
ต้องแม่นมาก ใช่ใช่ ใช่ ข้างล่างนั่นคือตานะครับเนาะข้างล่างคือตา
เนี่ย น่าจะเป็นงวงช้าง
น่าจะใช่
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
โอ้ใช่ฮะช้าง มีงา
อ๋อต้องเป็นพระพิฆเนศแล้วแหละเพราะว่า
อ๋อ
งาหายไปข้างหนึ่ง
น่าจะใช่
เกินไปมากวาดพระพิฆเนศกลับหัวได้
คือผมว่าถ้าให้น้องวาดธรรมดาเนี่ยเขาสบายครับเราอยากเขาลำบากนิดนึง
อืม
วันนี้ก็ต้องเก็บรายละเอียดอะไรอยู่ในหัวแบบภาพมันต้องชัดมากในหัว
จริง
ใช่ไหม
เหมือนลอกลายอะ
มันเหมือนต้องมีในหัวแล้วมาก
ลอกลายในหัว เออ
ส่วนหูนี่พริ้วมากครับ โอ้นี่เขาวาดคล่องมือมากครับ
รายละเอียดดี
เด็กที่บอกว่าวาดรูปวันละ8 ถึง 12 ชั่วโมงเนี่ยนั่นหมายถึงว่า ชีวิตเขาทั้งวันเขาอยู่กับศิลปะนะ
งานหลักเลยอะ
ว่างว่างคือวาดว่างคือวาด
เรียบร้อยแล้วครับ
ทางกรรมการครับ น้องภูผาวาดภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูกันว่าถ้ามองแบบปกติเห็นหน้าตรงจะเป็นอย่างไรครับ ทางคณะกรรมการครับ
อือหือ งามมาก
และนี่คือ ผลงานของภูผาครับ
ครับ ครับ
ความยากในการวาดภาพแบบกลับหัวคือยังไงครับภูผา
คือมันต้องกะสเกลให้ค่อนข้างเป๊ะให้เท่ากันครับ
โอ้โหนี่งามมากนะท่านกรรมการครับภารกิจสุดท้ายของภูผา เราให้ภูผาวาดภาพภายในเวลา1 สัปดาห์ครับและ เรากำลังจะได้ชมชิ้นงานชิ้นสำคัญของภูผาครับภูผาครับรบกวนยืนข้างพี่โตเลยครับ
ได้ครับ
ตาสวยมากเลยนะตาคมเหมือนกับตามอง
ทางคณะกรรมการครับโจทย์ที่เราให้กับน้องภูผาคือ วาดภาพพระพิฆเนศในจินตนาการ น้องภูผาใช้เวลาไป6 วันเต็มๆครับ และผลงานสร้างสรรค์ของภูผาก็คืองานชิ้นนี้ครับ
โอ้ใหญ่แล้ว
และนี่คือผลงานสร้างสรรค์ของน้องภูผาครับ โอ้โห